คันตีเหยื่อปลอม ของ ashino นะครับ รุ่น Noble ตัวนี้ได้สินค้าเข้ามาประมาณ100คันนะ เอามาทำโปรโมชั่นโดยเฉพาะเลย ตัวนี้จะมีทั้ง bait และ spinning นะครับ แต่ว่า bait จะได้มาแค่ 6 ฟุตนะ 6 ฟุต 2 ท่อน weight จะเป็น8-17 lb นะครับ ตัว blank จะเป็นกราไฟต์ 100% นะครับ ด้ามจะเป็นด้ามยาง EVA foregrip จะเป็น foregrip แบบ เรียบๆนะครับ เรียบหรู ส่วน receive จะเป็นของ ashino ส่วนคัน spinning จะมี2ระยะนะครับ 6 ฟุตกับ 6.6 ฟุต แต่ว่า 6 ฟุตจะมี 2 weight มี8-17 lb แล้วก็ 10-20 lb นะครับ ขนาด 6.6 ฟุตนะครับ ของ spinning จะมี weight เดียวนะ 8-17 lb แต่จะมีเข้ามา 2 สี สีเขียวกับสีฟ้านะครับ สนใจสินค้าก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สินค้ามีเข้ามาพร้อมจัดส่งครับ